สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อีสานต่างถิ่นจะพามา ตักบลูเบอร์รี่นะครับ นี่ครับพื้นที่ป่าของเรานะครับผม โอ้โหแมงเยอะมากครับแมงเยอะมากครับตอนนี้ แมงเยอะมากครับนี่ครับพื้นที่ป่า เห็นไหมครับ ข้างหลัง ดูครับ จะเป็นเขานะครับผม จะเป็นเขาเขาที่ ตัดต้นไม้ไปแล้วแล้วก็ต้นบลูเบอร์รี่จะเกิดตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมต้นบลูเบอร์รี่กันนะครับ ทุกคน ถ้าชอบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วครับเป็น สองสาม เดือนแล้ว ไม่มีเวลาเลยครับ อันนี้ก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูกันนะครับผม ครับเดี๋ยวชม เดี๋ยวชมวิธีการตักเดี๋ยวพาไปดูบลูเบอร์รี่กันครับบลูเบอร์รี่ป่าสวีเดนเป็นยังไงเนาะ นะครับเนาะโอเคครับไปดูกันครับ นี่ครับ คือลูกบลูเบอร์รี่ป่าสวีเดนนะครับ นี่ครับ คือปีนี้ก็คือว่า ดีมากนะครับปีนี้ ดูครับเป็นดำๆเลยครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมดูครับ นี่ครับ ดำๆเลยนะครับ ต้องใช้กระโปกตักนะครับอย่างเงี้ยใช้ที่ขูดไม่ได้นะครับ ต้นเขาจะเล็กๆนะครับต้นเขาไม่ได้สูงเหมือนที่ว่า เขาปลูกนะครับ นี่เกิดตามธรรมชาตินะครับผมดูครับ เกิดตามธรรมชาตินะครับดู เยอะมากครับ ปีนี้ ฝนดี แดดดีนะครับดูครับ อืม เป็นดำๆเลยครับทุกคน ดูครับ ถ้าใครถ้าใครมาปีนี้นี่ไม่พลาดเลยนะครับปีนี้ ปีนี้ไม่พลาดดูครับ ดำไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับ สภาพสภาพลูกบลูเบอร์รี่ครับ โอ้โห สวยมากนะครับ อืม ป่าชม ดูครับ ดูครับ ดำมากเลยครับ นี่ครับ อร่อยมากเลยนะครับเนี่ย ลูกบลูเบอร์รี่ป่า ดำมากเลยนะครับ เนี่ย ปลอดสารพิษครับ โอ้โห ทุกคน ไม่อยากพากเลยนะครับ พากไม่ได้พากเยอะไม่ได้มันเยอะมาก นี่ครับเป็นพวงเป็นพวงเลย อืม ดูครับทุกคน มา เราจะพาทุกคนมาตักกันนะครับ มาครับทุกคน นี่ครับพาทุกคนมาตักบลูเบอร์รี่กันครับ อันนี้ก็คือ กระโปงของเรานะครับ ก็คือจับผมจับกล้องมือหนึ่งก็สั่นด้วยนะครับผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับดูครับนี่คือวิธีการตัก โอ้ คือมัน เยอะมากนะครับดูครับ ต้องค่อยๆต้องค่อยๆลูดนะครับ ไม่งั้นลูกเขาจะแตกนะครับผม เพราะว่า อันนี้ผมตักไปขายออเดอร์นะครับ อืมเยอะมากครับ ทุกคน ดูครับ ค่อยๆตักนะครับ ดูครับ ดำมากเลยนะครับผมบลูเบอร์รี่ หวานมากเลยนะครับหวานหวานเปรี้ยวๆมีประโยชน์นะครับผมประโยชน์มาก นะครับ อือนี่ครับ เสร็จแล้วก็จะมาเทใส่คุนะครับทุกคน แกะเอาต้องแกะเอาเศษใบไม้ใบหญ้าตรงนี้ออกกันด้วยนะครับ โอ้โหคือ ตอนนี้คือแมงเยอะมากเลยครับ แมงเยอะมากเลย เขาเรียกว่า ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่าขนดนะครับ บ้านเราก็เรียกว่าลินตัวลินนะครับ คือมันกัดเนี่ยคันมากเลยครับทุกคน โอ้โห นี่ครับ เยอะมากครับเยอะมาก ค่อยๆตักนะครับ นี่ครับ เนี่ย เยอะมากเลยครับดำปื๊ดเลยนะครับ โอ้ต้องขออภัยด้วยครับ แมงเยอะมากครับแมงเยอะมาก เต็มตัวผมนะครับตอนนี้ นี่ครับ ตักไปเรื่อยนะครับทุกคน ดูครับ อือหือ เนี่ยดำมากเลย มีแต่บลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ทุกคน ตักเสร็จแล้วก็ต้องไปเลือกนะครับเลือกขายออเดอร์ครับ เนี่ย โอ้โห แมงเยอะมากเลยครับทุกคน ดูครับ ขออภัยด้วยนะครับ กล้องสั่นไปหน่อย <laughs> นี่ครับ นี่คือถังนะครับถังสิบลิตร ค่อยๆตักนะ ตักไปเรื่อยนะครับค่อยๆตักไม่ต้องรีบ แล้วลูกเขาจะแตกนะครับผมดูครับ ดูครับดูครับ โอ้ย ดำมากเลยครับตรงนี้ ลูกใหญ่ด้วยนะครับผม สมบูรณ์มากเลยครับปีนี้ ดำมากเลยครับ ค่อยๆลูดนะครับเดี๋ยว ค่อยๆลูดครับ นี่ครับ โอ้ ดูบรรยากาศครับ นี่ ดำปืดเลยครับ ครับทุกคนนี่ครับผลงานเราครับวันนี้ หนึ่งคุ สิบห้าลิตรครับคุนี้ แล้วก็มีนิดหน่อย ขยะเต็มเลยเพราะว่าผมใช้ เพราะว่าผมใช้ไอ้ตัวนี้ตัก อันนี้ ใช้ตัวขูดนี่ครับ เหมือนขาด อันนี้ สามถังนี้ เป็นตักมือนะครับ นี่ถังสิบแปดลิตรสิบลิตรสิบลิตร สามสิบสี่สิบได้สี่สิบกว่าลิตรครับวันนี้เกือบห้าสิบลิตร ครับผม ชอบแล้วฝากกดไลค์กดตามกันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย